ค่ะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแกงส้มนะคะ วันนี้ก็ มือใหม่อยู่ ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้ดู แกงส้มภาคใต้นะคะ แกงส้ม ใส่ปลาจาระเม็ด แล้วก็ เดือดเลยเนาะ เราจะใส่ปลากันก่อนเนาะ ค่ะ หลังจากที่หม้อเดือดไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยว ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือ ช้อนหนึ่งเลย น้ำตาล เราตัดน้ำตาล ก็ น้ำปลา ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ก็ใส่ ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาว ใส่หมดเลย โอเค เดี๋ยวให้เดือดสักพักก่อน มาเด้อทุกคนมากินข้าวเด้อ นี่แกงส้มที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้นี่เด้อ แล้วก็อันนี้ อ่อมขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กเฮ็ดเองเด้อ มาทุกคนมากินข้าวแล้วก็มีไข่เจียว ไข่เจียวน้ำ มามามากินข้าวน้ำกันเนาะแซ่บแซ่บ